สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC สุภูทุกคนครับผม ครับ มากินข้าวกับตำบักหุ่ง ตำมะละกอครับผม ตำแบบใหม่ๆเลยพี่น้อง นี่ผักแกล้มกับ หมูฝ่าพี่น้อง นี่ครับผม มะละครับผม เขือครับผม มาครับ FC สุภูทุกคนครับผม มาแซ่บๆกันกับบ่าวก่องก๋อย channel มาครับมา <coughs> ผักสลัดพร้อมพี่น้อง มาครับ FC สุภูทุกคนครับผม มาแซ่บๆกันกับบ่าวก่องก๋อยครับผม มีผักมีหญ้าหลายอย่าง เขือก็มีครับผม ส้มตำ นี่ครับผม ฟ้า มาครับ ปูดองครับผม หมูปลา มาครับมา นี่ครับผม ปูดองพร้อมพี่น้อง กับลิ้นฟ้า ต้นกินก็แซ่บพี่น้อง
ห่วยบ่แม่นคือเราบ่แม่น เป็นหมาเบียนยา
เฮ้ยมันคือมันเมาด้วย
โอ้ ไอ้บุญนั่น
ต่างคนต่างเมาเขาก็เลยมาบัด
ลองมาดูครับ FC สุภทุกคน มากินปลากินกับส้มตำโอ้แน่นอนบ่ต้องล้วนพี่น้อง ปูดองน้ำใหญ่แห้งครับ
เป็นไอ้มึง
ครบเลยพี่น้อง
แม่นแต่กูเมา
โอ้ยขอทานขอทาน
ยังมันด่ามัน กินน้ำบัด ดึงคอ บ่มีบ่ญาติปืนไปเลย เราญาติเตรียมมาแล้ว ตัวนี้มันเศร้านี่ เพื่อนมันเศร้านี่ เครียดด้วย ไปเป็นคนนะ
ซื้อหมกปลามาพี่น้อง ตอนละ10
ว่าเดี๋ยวนี้หลายแห่ง แต่รถมันกลาง เสียงรถมันกลาง สั่งอันนั้น เราใช้ไม่ได้นะ งาน
พี่น้องหมกปลา
ปืน
มันก็ผมตำแซ่บเลยพี่น้องเด้อ
แม่นเก่า
อืม
เก่าใช้ไม่ค่อยดีแล้ว ยังไม่รู้ ตัด แต่มัน
ฮะฮะ
เอาหนู เมา นี่หน่อย ปากก็ แต่มัน
ผู้ดองพี่น้อง
โอ้ยไม่ได้คิด เรื่อยแล้ว คิดขึ้นหา ได้ปะ ว่าอันสองหมื่นคนละ500โอ้ยมันหยุดหนา ที่แรกมันยุบปานนั้น
ถูกแล้วครับ FC ทุกคนครับผม บ่าวก้อยที่ไม่ทางแนะนำการ
ลองได้มันหลอก
แบ่งมูลพี่น้อง เท่านั้นบ่าวก้อยเห็นมาพี่น้องมีลูก12คนครับผมแต่สมัยเก่านะ เพิ่นก็เลยวางแผน แบ่งมูลให้ลูก
นี่ก็นั่ง
มีนาอยู่100ไร่ แบ่งให้ผู้ละ20ไร่ว่าซั่น20ไร่10ไร่พี่น้อง เพิ่นก็เลยวางแผนจกสลาก เบอร์1ฮอดเบอร์10พี่น้อง
ตามเราเป็นอะไรยินเลย
คันบ่เฮ็ดจั่งซั้นเพิ่นว่า
ไหนก็มัน
พ่อแม่ลำเอียงพี่น้อง
ที่มันแบบผมอยากเลย
เฮาจกสลากเอาเฮาสิได้เบอร์ใด หน้าแปลงเดียวกันเขาแบ่งไปแล้วผู้ละ10ไร่พี่น้อง ลูกก็12คน
ก็มือนั่น
หน้าก็บ่
เว้ย
หลายไร่เติบอยู่พี่น้อง ให้จกสลากเอาพี่น้องส่วนของพ่อของแม่นั่นเอาไว้ต่างหาก ไผเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็ แม่ก็ได้10ไร่พ่อก็ได้10ไร่
แต่ตามลง
โตของผู้ของพ่อของแม่เนี่ยผมสิบอกให้ FC ฟังนะครับเด้อเพิ่นสิบ่ใส่สลากพี่น้องเพิ่นสิบ่ใส่เบอร์ ซุมลูกนั่นหลายๆคนนั่น เพิ่นใส่เบอร์แล้วก็แบบจกสลากทหารเลยพี่น้อง ไผจกได้เบอร์ใดเพิ่นสิเอาอีปิกเขียนไว้สีแดงพี่น้องไปปักไว้เบอร์1ถึงเบอร์10มีจักคนเพิ่นก็ปักไว้ บ้านให้ลูกนี่จกสลากเอาโทรกันมาแต่กรุงเทพกรุงไทย แต่เมืองนอกเมืองนา มาแบ่งมูลแบ่งมันนะพี่น้อง คันจะให้ผู้นั้น
มันเป็นคนหลายเนาะ
ทั้งนั้นให้ผู้นี้ทั้งนี้
ขนาด
ย่านลูกผิดกัน
เทื่อหนึ่ง
ว่าพ่อแม่บ่ฮักเกิงกันเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตัดสินใจ เอาสมุดมาเขียนเบอร์1ฮอดมีลูกมันจักคนเขียนฮอดเบอร์นั่นล่ะมี10คนก็เขียนฮอดเบอร์10จกสลากเอาพี่น้อง ความยุติธรรมของพ่อของแม่เนาะพี่น้องเนาะ ย่านลูกคิดว่า ฮักแต่ลูกชายหล้าฮักแต่ลูกชายกลางอีก
โอ้ลูกทางล่างมัน
เพิ่นเลย ตัดปัญหา
บ่ได้เบิ่งให้แหละ
สมัยคุมื้อนี่บ่ค่อยอยากเลี้
ไว้เดี๋ยว
ยงพ่อเลี้ยงแม่ดอกพี่น้อง
แล้วมันก็อยู่ทางหน้า
คันบ่มี มูลมีมั่ง
แขนเสื้อนี่
พูดของแม่กับ10ไร่พูดของพ่อกับ10ไร่คันไผเลี้ยง ก็ตกลงกันให้ลูกเต้าตกลงกันเลยไผสิเลี้ยง ไผสิเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ อาศัยความ ใจสมัครของลูกเต้าเองพี่น้อง
ไอ้เหมือน
บานกันพ่อแม่ตายนี่จากปึ๊บ
บ่มาไก่
ผู้นั้นเลี้ยง
อย่างทุกคน
ผู้ใดเลี้ยงผู้นั้นได้พี่น้อง อันความรู้จากบ่าวก่องก๋อยเล็กน้อยเด้อครับเด้อ ทางบ้านบ่าวก่องก๋อยเพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นตัวพี่น้องเพิ่นจกสลากเอาเพิ่นบ่ว่า ผู้ใดได้หน้าโน่นผู้ใดหน้าหลวงบ่มีว่ากันจกสลากเอา แล้วแต่
สั่งบอก
บ่บ่
สิเปลี่ยนกันเองพี่น้อง
ถามว่านะ
แล้วนายก
บ่ตายตาย
บ่มัก หน้า บ่มัก ตัวนี้ ก็เปลี่ยนกับนายขอก็ได้พี่น้องเดี๋ยวนี้มันค่อยบ่ผิดกันพี่น้อง ก็จำนี้นะครับเด้อ FC ผู้สูทุกผู้ทุกคนครับผมความรู้เล็กๆน้อยๆจากบ่าวก่องก๋อย channel ขอตัวไหลกดแชร์ให้ด้วยครับเด้อกดติดตามกระดิ่งกดติดตาม เพื่อกำลังเป็นกำลังอกกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม มึงยังไงครับไม่กินสื่อของเราไว้สวัสดีครับ